วันนี้นะคะเราจะมาถักขอบผ้าเช็ดหน้าหรือขอบเสื้อนะคะ เป็นรูปดอกไม้นะคะ นะคะ เป็นรูปดอกไม้ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยนะคะ chochet ที่เราจะใช้วันนี้นะคะ เราจะใช้ chochet เบอร์ 5นะคะ 1.1 มิลนะคะ ไหมนะคะ เราจะใช้ไหมเบอร์ 16 นะคะ เริ่มแรกเราจะ แทงเข็มตรงมุมนะคะ แต่มุมด้านในของขอบ ที่เก็บผ้าเนี่ยนะคะ เราจะขึ้นโซ่2นะคะ 1 2 จากนั้นนะคะแทง chochet ไปในรูนะคะ รูของ ขอบที่พับผ้านะคะ แล้วก็ขึ้นโซ่2ค่ะ แทงกลับมารูเดิมนะคะ ค่ะเราก็จะได้เป็นแบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นโซ่6นะคะ 2 3 4 5 6 นะคะ แล้ว แทงกลับมานะคะ ตามคลิปเลยค่ะ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ จะมีรูอย่างนี้ เดี๋ยวเราจะเริ่มทำดอกกันเลยนะคะ เริ่มทำดอกนะคะ ขึ้นโซ่2นะคะ 1 2 แล้วก็ พันหัวเข็ม1นะคะ ควักลงไป พันหัวเข็ม1นะคะ ควักลงไป ทำ2รอบนะคะ แล้วก็ โซ่2ถักธรรมดานะคะ1นะคะ เริ่มอีกเป็นกลีบที่2นะคะ โซ่2นะคะ พันหัวเข็ม1ควักลงไป พันหัวเข็ม1ควักลงไปนะคะ1 2ค่ะ ควักลงไปนะคะ เป็น x นะคะ x ธรรมดา ก็จะได้กลีบที่2แล้วนะคะ ขึ้นโซ่2 1 2นะคะ พันหัวเข็ม1ควักลงไปนะคะ1 2นะคะ ก็จบที่กลีบ3นะคะ ควักธรรมดานะคะ ได้กลีบที่3แล้วนะคะ กลีบที่3แล้ว เราจะทำประมาณ5กลีบนะคะ1 2นะคะ พันหัวเข็ม1นะคะ โซ่2ค่ะ1 2ไม่พันนะคะ ธรรมดา1 2โซ่2นะคะ แล้วก็ ควักธรรมดานะคะ ก็จะได้เป็น5กลีบดอก แบบนี้แล้วนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะมาจบ ได้นะคะ ที่ด้านหลังควัก ตรงนี้นะคะ ด้านหลังตรงนี้นะคะ นี่นะคะ แล้วก็ โซ่2นะคะ 1 2ค่ะ 1 2นะคะ แทงขอบลงไปนะคะ ได้1ดอกแล้วนะคะ 1 2เริ่มทำดอกนะคะ ขึ้นโซ่6 2 3 4 5 6นะคะ ถักลงนะคะ กลับลงมา ที่ช่องเดิมนะคะ ก็จากนั้นก็เริ่มทำกลีบดอกนะคะ จะเริ่มทำฝั่งไหนก่อนก็ได้แล้วแต่ถนัดนะคะ 1 2ควักจบนะคะ ควักธรรมดา หรือว่า x นะคะ นั้นขึ้นโซ่2 1 2ค่ะ พันหัวเข็ม1ควักลงไปนะคะ พันหัวเข็ม1ควักลงไปนะคะ ออก2พัน โซ่ค่ะขึ้นโซ่2แล้วก็ x นะคะ จบธรรมดา ควักธรรมดานะคะ ได้2กลีบแล้วนะคะ1 2พันหัวเข็ม1นะคะ ออก2ออกอีก2พันหัวเข็ม1ควัก แล้วก็โซ่2ค่ะ แล้วก็ ควักธรรมดานะคะ3กลีบแล้ว ขึ้น x ขึ้นโซ่2นะคะแล้วก็พันหัวเข็ม1โซ่2นะคะแล้วก็ ควักธรรมดานะคะ4กลีบแล้วนะคะ อีก1กลีบนะคะ2พันหัวเข็ม1นะคะแทงลงไป1 2นะคะ จากนั้นนะคะด้านหลังนะคะแล้วก็ ควัก ช่องเดิมนะคะออก แล้วก็ขึ้นโซ่2 2นะคะ1 2ค่ะ1นะคะ2 ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ จัดดอกให้สวยงามนะคะ 2 ดอกแล้วนะคะ 2 ดอกแล้ว เริ่มดอกที่3กันเลยนะคะ ขึ้นโซ่6ค่ะ 1นะคะ 2 3 4นะคะ 5 6นะคะ กลับมารูเดิมนะคะ ก็จะได้เป็นรูกลมๆตรงนี้นะคะ ขึ้นกลีบดอกนะคะ 1 2 พันหัวเข็ม1ค่ะ แทงลงไป พันหัวเข็มค่ะ แทงลงไป ขึ้นโซ่2นะคะ ก็จะได้1กลีบแล้วนะคะ กลีบที่2ค่ะ โซ่2เหมือนเดิมค่ะ พันหัวเข็ม1ควักลงไปนะคะ พันหัวเข็มอีกรอบหนึ่ง แล้วก็โซ่2นะคะ จบอีก1กลีบนะคะ ได้กลีบที่2แล้ว1นะคะ 2ค่ะ โซ่2นะคะ จบกลีบที่3นะคะ 1 2นะคะ ขึ้นกลีบที่4แล้วนะคะ 1 2ค่ะโซ่2ปักรูเดิมนะคะ รูเดิม โซ่2นะคะ เริ่มกลีบที่5พันหัวเข็ม1นะคะ แล้วก็จบกลีบที่5นะคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ